ภายหลังจากกระทรวงการต่างประเทศออกมาเปิดเผยว่าได้รับหนังสือ จากคณะกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเป็นประธาน ต้องการที่จะเดินทางไปเยี่ยม สี่ลูกเรือประมงคนไทยที่ ถูกจับ และก็ถูกขังคุกอยู่ที่เรือนจำเกาะสองประเทศเมียนมา ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศได้ประสานงาน และก็คณะกรรมาธิการก็ได้ไป เยี่ยม สี่ลูกเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นอดีตสสนครศรีธรรมราช แล้วก็ได้รับร้องเรียน จาก ญาติ ของหนึ่งในสี่ลูกเรือประมงคนไทย ชื่อนายวิโรจน์ สะพานทองณนครอายุหกสิบเก้าปี เป็นเจ้าของเรือประมง บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ย้ายไป ประกอบอาชีพ ประมงที่จังหวัดพังงา ญาติเขาก็เป็นห่วง เพราะว่า ถูกจับมาหลายวันแล้ว แล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้า ก็ได้มาร้องทุกข์กับผม ให้ผมช่วยเป็นปากเสียงแทน ซึ่งในฐานะที่เป็นคนนครด้วยกันก็ขอใช้สิทธินี้ทวงถาม ไปยังรัฐบาลและคนที่รับผิดชอบ ว่ามีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไร ญาติของสี่คนเขาก็กังวลใจเพราะว่าเมื่อก่อนรัฐบาลบอกว่า จะได้ตัวกลับมาในเร็วๆนี้ แล้วก็รอจนถึงวันที่ สี่ธันวาคม แล้วก็รอถึงวันที่หกธันวาคม ก็รอเก้อ เพราะว่า รัฐบาลเมียนมาก็ไม่ได้ส่งตัวกลับคืนมา จนถึง ช่วง หลังจากนั้นรัฐบาลก็ให้ความหวังกับญาติ ของสี่ลูกเรือประมงว่าหลังปีใหม่ จะได้รับการปล่อยตัวแน่นอน ซึ่งอาจจะยึดเอาวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันชาติของเมียนมา แต่ว่าแล้วแล้วก็เลยมาอีก ก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวอีก ญาติก็กังวลใจและก็ทุกข์ใจ เพราะว่าการที่ไปติดคุกในประเทศพม่า ก็อยู่ในสภาพที่ยากลำบากมากอยู่แล้ว อย่าว่าแต่อยู่ในคุกเลย อยู่นอกคุก ในประเทศเมียนมาก็ลำบากสาหัสสากรรจ์ เมื่ออยู่ในคุกแล้ว ลองนึกสภาพดูว่าจะยากลำบากขนาดไหนเมื่อเปรียบเทียบกับ คุกในในเมืองไทย ผมก็อยากจะให้รัฐบาลได้เร่งรัดอย่าปล่อยปละละเลยเพราะว่าความทุกข์ของญาติพี่น้อง ของสี่ลูกเรือและก็ตัวสี่ลูกเรือเองก็ทนระกำลำบาก รัฐบาลเจ้าหน้าที่ระดับสูงผู้ที่รับผิดชอบ รัฐมนตรีอาจจะไม่รู้สึก รู้ร้อนรู้หนาว อาจจะปล่อยปละละเลยเพราะตัวเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร ก็อยู่ในห้องแอร์ ก็ผ่านไปวันๆแต่ว่าสำหรับคนที่ทนทุกข์ทรมานอยู่ในเรือนจำหนึ่งวัน หนึ่งเวลาหนึ่งนาทีมีค่า เสมอสำหรับเขาเพราะเขาก็อยากจะเดินทางกลับ มาสู่แผ่นดินเกิดมาอยู่ในอ้อมอกของญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องก็กังวล เพราะก็อยากจะให้ รัฐบาลได้เร่งรัดเรื่องนี้และขอความชัดเจน ไม่อยากจะให้เรื่องนี้ปล่อยเป็นคลื่นกระทบฝั่งแล้วเงียบหงายไป โดยญาติของลูกเรือสี่คนก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร ก็เลยฝากมายังผมผมก็ขอใช้โอกาสนี้เป็นกระบอกเสียงให้กับ ญาติลูกเรือประมงทั้งสี่คนด้วยนะครับ ฝากมายังรัฐบาลให้เร่งรัดดำเนินการโดยเร็วนะครับ